รออ่านเม้นต์เลย <laughs> ดูปากผมนะครับ พอแล้วพี่ปวดหัวจะแย่แล้ว เฮ้ย ช่วยกันคิดก่อน ดูปากพี่ไว้ <coughs> น้อง พิมพ์อะไรที่มันถูกๆหน่อยดิผิด ไม่มีอะไรถูกเลย ดูปากอีกทีนะครับ ชัดเจนนะ ชัดเจนนะ ขอใหม่ ชุดอะไรสักอย่างไม่ใช่ พูดอะไรอะพี่ไอ <laughs> คนเดาออกก็ได้ Robux ไง ดู ปากกูดีๆ เฮ้ย ไม่ชัดอีกเหรอ ลาบปลาดุกสีแดงพ่อมึงครับ <laughs> ลาบปลาดุกสีแดง รอบนะรอบนี้มาเป็นนิทานเลยสัตว์ เอาจนจบ5 ทุ่มจริง <laughs> อ่ะผมใบ้ให้ เป็นอีโมจิที่เลือกผิวได้ สวดมนต์เฮียอะไรเป็นอีโมจิ เอ้ยเอ้ย มีใกล้เคียงครับ มีใกล้เคียงครับ แต่ยังไม่ใช่ครับ <coughs> เป็นอีโมจิที่เปลี่ยนสีได้ อีโมจิคือ ยากตรงไหนครับเนี่ยอันนี้ไม่ยากแชท อันนี้ไม่ยากอะไรนักเนี่ย พวกมึงคาดไม่ถึงกันเลยเหรออีโมจิเนี่ย โอเคงั้นผมเฉลยเลย ชายผิวสีรักกัน โอ้ อะไรเนี่ย